เยอะ
โดน
สวัสดีครับ สวัสดีนานานักตกปลาและคุณผู้ชมที่กำลังรับชมทุกท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้ เราจะไปตีปลาชะโดกันนะครับ เดี๋ยวไปเอาเรือที่บ้านรุ่นพี่นะครับยืมแกไว้แล้ว เดี๋ยวจะไปลงเป็นอ่างนะครับ อ่างเก็บน้ำขนาดย่อมๆนะครับ เดี๋ยวลงดูว่าวันนี้จะมีตัวไหมนะครับ เดี๋ยวไปเอาเรือก่อนแล้วไปเจอกันที่อ่างนะครับ
ใส่หม้อบ่ครับ ใส่ลายบ่เนาะ ใส่ลายบ่เนาะ โอ้ ยังหมาน เป็นกระสอบครับนี่ โอ้มายามแต่เสาเลยบ้างนี่ มืดอ่ะโอ้โห ครับก็ ลงมาถึงหมายแล้วนะครับ ก็สภาพหมายก็จะเป็นเนี่ยฮะ เป็นเวิ้งเป็นอะไรนะครับ เดี๋ยวเลาะตีตามป่าตาม ไอ้ที่มันขึ้นอย่างเงี้ยนะฮะแล้วเมื่อกี้ คุยกับ ลุงเข้ามาใส่มองนะครับ ยามตะข่ายนะฮะแกบอกว่ามีแมงใหญ่นะครับ ให้ระวังนะฮะ
แมงใหญ่
เราก็งงว่าแมงใหญ่แมงอะไรวะ แกบอกไอ้เข้นะครับ มีตัวใหญ่ประมาณถังสีฮะ เดี๋ยวก็ เดี๋ยวลองดูครับตอนเช้าก็ว่าจะเอา กบยาง Z เอ๋ยลงไปสำรวจหมายก่อนนะฮะ ส่วนอุปกรณ์ที่ใช้วันนี้ก็คัน เอส เอ็น เอส Amazon Go นะฮะแปดสิบเจ็ดแล้วก็ รอก Spider Bison นะฮะ รอบ เจ็ดจุดสาม สาย พี อี น้ำมอสเซียนปลานะฮะก็ต้องขอขอบพระคุณ ผู้สนับสนุนทุกท่านด้วยนะครับที่เมตตาครับ เดี๋ยวไปติดตามชมผลงานนะครับว่าวันนี้จะมีผลงานมากน้อยเพียงไหนนะครับไป
เหมือนแมงงอดเลย
เลย
ไม่งอดเหรอเมื่อกี้ นี่ไล่มาถึงนี่เลยนุ้ย ไอ้เหี้ยไปโดนป๊อกหรือเปล่าวะ ไปโดนป๊อกแน่เลย ไล่มาถึงนี่เลย มันอยู่ใต้เรือของคุณ โอ้ยมาเดียว
นี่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 จับกล้องไปอีกโตาย ค่อยๆนี่ไงเรือไปแล้ว
โอ้ย มุด
เรือไปเอ้ยจริงๆเลย
มุดครับมุด ว่าแล้ว ว่าแล้วอะไร
เรือเอียงยี่ผายในเรือนะ
แต้มแรกมาแล้วครับว่าแล้วมันตัวอะไร
เสียเยอะเลย
มาแล้วครับแต้มแรกของเราครับ อือหือ ชะโดแต้มแรกของวันนะครับ ตัวนี้น่าจะมีสัก สี่ห้าโลได้นะครับ ดูโอ้โหกัดกบยางนะครับสักครู่นะครับ แต้มแรกแหกมานครับ ชะโดแว้นนะฮะ กัด กบยางแซดเอยนะครับสี เหลืองนะครับนี่ ยืดแม่งใหญ่ๆเลยครับนี่เป็นไงแต้มแรกนะครับไซส์นี้น่าจะเยอะนะครับ เดี๋ยวไปชมผลงานต่อว่าวันนี้จะมีสักแปดสิบแต้มไหม สุดยอด
ตามตาม ตามมา ตามตามผมมา
โอ้ตัวนี้ น่าจะมี
ไหลขึ้นไหล
สามโลครึ่งนะครับ กัดน้ำกระจายเลย เมื่อกี้นั่งเอียงตัวครับไม่รู้กล้องเห็นหรือเปล่า กัดแล้วก็ไล่มานะครับไม่กัดน่าจะเป็นชะโดนะครับ
บอก
โอ้ย กระทงเหวเลย
ตีตี
เห็นไหมได้กัดแล้วโอ้ย โอ้ย
ไหลดีเลย
โอ้ย ชะโดป๊อกนะครับ โอ้โหตัวเล็กๆนี่แม่งอันนี้ห้าวอยู่ไหม ตัวเล็กนี่ขึ้นตัวยังกับตัวใหญ่นะครับ
จัดสีนั่นดีอ่ะ ซื้อเธอไปซ้ำ
อู้เอ้า แม่งเกาะมายังไล่กัดนะ ดูพี่ไป
โดน
เหยื่อเกาะผักตบมานะครับมันยังไล่กัด โอ้ น่ะบู กัดบรรลัยเลยครับ
ถึงเลย
ถึง
เนี่ยถึงเลย
ถึง ถึงตีแรงก็ถึงตีไม่แรงก็ไม่ถึง โอ้ย โอ้ย
ใหญ่เลย
โดนเฉยครับโดนเฉย โดนเฉยครับ โดนเฉยครับคุณผู้ชม
ของหันใหญ่ทั้งนั้นน่ะ เดี๋ยวก่อน
มีไซส์ขึ้นมาหน่อยครับ
เนี่ยใช้รูเลย
ไม่ถึงออก
ถึงด้วย
เรียบร้อย
ร้อยรูนะ
เรียบร้อยเออหันก่อนนะครับเรือค่อนข้างจะ งอกแงกนะครับ เนื่องจากอยู่บนบกนานครับ ไม่ค่อยได้ลงเรือ แก้วบี้
ไม่โดนเลยคนนี้
<laughs> มาโดนตรงน้ำโล่งๆเลยนะครับ สักครู่นะครับ
น้ำออกมากัดทุกตัว
เออ จัดระเบียบก่อนนะ มาอีกแล้วนะครับ แต้มที่สองชะโดเหมือนเดิมครับชะโดแว้นเอาหลุดไปละ
หลอดสวิงแล้ว
ตอนนี้ไซส์สวยขึ้นมาหน่อยนะครับ ว้า นี่ โดแว้นนะฮะ กัดกบยางเหมือนเดิมนะครับ จริงๆก็เอากบยางลงตั้งใจจะตีปลาช่อนนะครับ แต่ก็ มันมีชะโดแว้นนะฮะเป็นฝูงเลย ตัวเดิมครับกัดกบยางแซดเอยครับสีเหลืองเหมือนเดิม เดี๋ยวไปชมผลงานต่อนะครับว่าจะเป็นยังไงมีไซส์ขึ้นมาเรื่อยๆสุดยอด
นอน
ร้อยปลากัด
รำ
ก็ให้ตีก่อน
รอซ้ำ
ก็ให้ตีก่อนปลาจะได้จะได้ปลาไง
ดูดูดู
นั่นน่ะนั่นนั่นนั่น พอ
เจอกัน
อย่าปิด
การ
โอ้ยเหยื่อขึ้นต้นไม้ก่อน ตามไหมตามไหมไม่ตามว่ะเฮ้ยโอ้ยเหยื่อไม่ขึ้นนั่น โดนอยู่ อยู่
เนี่ยห้องไหนก็
อยู่
ไหนอะ
ใหญ่ไหม
ใหญ่ โดนครับ
โอ้ย ไล่กัดมาโดของผมไม่โดนนะครับตามไปซ้ำแล้วปลาช่อน
ช่อนใหญ่เยอะ
งัดขึ้นมางัดขึ้นมา โอ้ยช่อนใหญ่ครับ
กูเลื่อเลย
ช่อนใหญ่
โอ้ย เหี้ย
โอ้โห
โคตรใหญ่เลย
โอ้ยหลุดพอดีเลย
เฮ้ยเดี๋ยวโดดเดี๋ยวโดดใส่ถุงข้อ
ช่อนใหญ่นะครับ
สัตว์ตีครับนายโยให้นายโยถือครับ
ขยับขยับมากัดของผมนะครับผมยกเหยื่อขึ้นมาก่อนนะครับน้าบอลลากเหยื่อตามมาซัดปูมเลยครับ ไซส์ใหญ่ครับ
โอ้ย
โลกว่าแน่นอน ไอ้สวยครับ เอา อื้อหือ
เหี้ย
คุ้มแล้ว
ใช่เหยียบ จิกกูด้าหลบแล้ว
เหี้ยเอ้ย
น่าอัดเลยว่ะพี่
มันกัดไม่โดน เพราะหน่อยว่าเหมือนเดิม ไอโดเลยล่ะนี่ ไอโดชัดเลย เพราะเป็นเขียวๆเป็นติด อืมเดินไปข้างหลังเลย
อู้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 ไม่นั่งดีๆเรือ เรือเรือ
โดนสวิง
โอ้โห
<laughs> หลุดไปแล้วครับ
ไอโด
ไอโดแวนครับ อือหือ สู้เบ็ดดีจริงๆมันเอาดีจริงๆวันนี้หมดเวลาไปครึ่งวันแล้วนะครับเดี๋ยวเราขึ้นมากินข้าวนะครับแต่ก็ ไม่แน่ครับอาจจะจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับหรือไม่ก็ช่วงบ่ายอาจจะตีต่อนะครับ ก็ได้ผลงานไป นิดหน่อยนะครับนบอลช่อนใหญ่หนึ่งตัวแล้วก็ชะโดป๊อกสองตัวนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้วันนี้ก็ล้วนๆเลยฮะ คัน เอส เอ็น เอส Amazon Go นะครับแล้วรอก Spider Bison นะครับ สาย พี อี น้ำมอสเซียนปลาครับแล้วก็เหยื่อ ตัวเดียวเลยครับกบยาง Z เอยนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวพักกินข้าวตอนบ่ายอาจจะตีต่อนะครับคลิปนี้ก็ต้องขอปิดไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับ